ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอเทนฮากเร้าผีลงทุนรักษาสถานะท็อปโฟร์ เอริก เทนฮากกุนซือแมนยูไนเต็ดยืนยันว่าทีมจะต้องลงทุนหากต้องการรักษาสถานะท็อปโฟร์ในพรีเมียร์ลีกในฤดูกาลหน้ากุนซือชาวดัตช์พายูไนเต็ดกลับไปเล่นแชมเปี้ยนลีกได้ตั้งแต่ซีซั่นแรกที่คุมทัพขณะเดียวกันก็พาทีมคว้าแชมป์คาราบาวคัพและเข้าชิง FA คัพที่พบกับแมนซิตี้แต่ผู้จัดการทีมรายนี้ก็ถูกจำกัดการเซ็นสัญญาโดยเป็นการยืมตัวเพียงแค่3คนในตลาดเดือนมกราคม และหลังจากเอาชนะฟูแล่ม 2-1 ในวันสุดท้ายของฤดูกาลยูไนเต็ดก็จบซีซั่นด้วยการมีคะแนนตามหลังทีมแชมป์ถึง 14 แต้ม เทนฮากกล่าวหลังจบฤดูกาลในพรีเมียร์ลีกว่าสโมสรรู้ดีว่าถ้าคุณต้องการอยู่ในท็อปโฟร์ถ้าคุณต้องการแข่งขันเพื่อท้าชิงถ้วยรางวัลในลีกที่ยากนี้คุณต้องลงทุนไม่งั้นคุณจะไม่ก้าวหน้าเพราะสโมสรอื่นจะทำ เราเห็นมาในช่วงหน้าหนาวสโมสรทั้งหมดรอบตัวเราลงทุนเราไม่ได้ทำแบบนั้นแต่ก็ยังทำมันได้ดังนั้นผมจึงมีความสุขและภูมิใจในทีมของผมมาก ยูไนเต็ดเป็นหนึ่งใน5ทีมในพรีเมียร์ลีกที่ไม่ได้จับจ่ายในเดือนมกราคม และเป็นสโมสรเดียวที่จบซีซั่นในพื้นที่ฟุตบอลยุโรปเทนฮากได้รับการสนับสนุนในตลาดแรกของเขาโดยใช้เงินมากกว่า225ล้านปอนด์กับผู้เล่นใหม่6คนซึ่งรวมถึงอันโตนี่ที่มีค่าตัว86ล้านปอนด์ ฉลองเพื่อคีนอัดแข้งผีเหตุยินดีรางวัลลามะรอยคีนตำนานกัปตันแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่ประทับใจที่เห็นนักเตะทีมเก่าเข้าร่วมตบไหล่แสดงความยินดีกับรางวัลถุงมือทองคำของดาบิดเดเคอาพร้อมยืนยันสโมสรต้องปล่อยโกรายนี้ออกหากอยากพัฒนาขึ้น เดเคอาการันตีรางวัลถุงมือทองคำไปแล้วตั้งแต่สัปดาห์ก่อนจากผลงานคลีนชีท17 ครั้งมากสุดในพรีเมียร์ลีก นายด่านชาววัย 32 ปีเฝ้าเสานัดปิดฤดูกาลโชว์ฟอร์มเซฟ1จุดโทษช่วยทีมแซงชนะฟูแล่ม 2-1 จบด้วยอันดับ 3 และหลังจบเกมมีพิธีรับมอบรางวัลอย่างเป็นทางการ มือกาวชาวสเปนถือรางวัลถ่ายรูปหมู่และรับการแสดงความยินดีจากเพื่อนร่วมทีมซึ่งทำให้คีนเห็นเหตุการณ์อยู่ทางห้องส่งพอดีแสดงความไม่ประทับใจอย่างแรงตอนนี้ผู้เล่นยูไนเต็ดต่างกำลังเข้าไปตบไหล่แสดงความยินดีกับเดเคอาอดีตมิดฟิลด์จอมห้าวเริ่มกล่าว แนวคิดการให้เข้าตบไหล่เพื่อนร่วมทีมแบบนี้มันไร้สาระเพราะเดเคอาต้องทำในสิ่งที่เป็นงานของตัวเองอยู่แล้วแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องพัฒนาเรื่องเกมรับเพราะเมื่อปีก่อนพวกเขาทำเรื่องนี้ได้แย่มาก หากเป็นผมจะสั่ง move on จากเดเคอาให้ไวเลย เพราะเขาไม่ใช่โกผู้สามารถพาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกลับไปคว้าแชมป์ทั้งหลายสำหรับผมแล้วไม่มีทางเลยหลังจบเกมเอริก เทนฮากกุนซือชาวดัตช์ร่วมยกย่องแสดงความยินดีเดเคอาเช่นกันพร้อมยืนยันอีกครั้งเตรียมต่อสัญญาที่กำลังจะหมดออกไป ผมไม่อยากเก็บเดเคอาไว้เป็นมือสองด้วยซ้ำและเขาเองก็คงไม่ต้องการแบบนั้นคีนเห็นต่างอีกครั้งเดเคอาเคยเล่นโอเคและคว้ารางวัลประจำปีของสโมสรได้หลายครั้งแต่ผลงานนี้ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรเลยสิ่งสำคัญมากกว่าคือความสำเร็จของทีมตลอดหลายฤดูกาลหลังเดเคอามีข้อผิดพลาดมากเกินไปและไม่กี่ปีก่อนเขาเคยพยายามย้ายออกจากสโมสรเพื่อไปเรอัลมาดริดมาแล้ว เทนฮากเผยอันโตนี่มีลุ้นบู๊เรือชิง FA ครับเอริก เทนฮากนายใหญ่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแนมว่าอาการของอันโตนี่แข้งตัวรุกไม่ได้ร้ายแรงอย่างที่คิดและมีโอกาสที่จะช่วยทีมในเกมชิงชนะเลิศ FA คัพได้ แข้งทีมชาติบราซิลได้รับบาดเจ็บในเกมที่ทีมชนะเชลซี 4-1 เมื่อคืนวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาจนถึงขั้นต้องขึ้นเปลหามออกจากสนามไปทำให้เกิดความกังวลว่าอาจจะหายกลับมาไม่ทันเกมสำคัญที่จะเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ในนัดชิงชนะเลิศ FA ครับ อย่างไรก็ตามล่าสุดทางกุนซือชาวฮอลแลนด์เผยว่าอาการของอันโตนี่ไม่ได้รุนแรงอย่างที่คาดคิดและมีลุ้นจะเจอกับเรือใบได้ เราทุกคนเห็นว่าเขาต้องการออกจากสนามและดูไม่ดีนักแต่การประเมินครั้งแรกก็ไม่ได้แย่เกินไปและเป็นโอกาสดีที่เขาจะพร้อมสำหรับเกมการแข่งขันฟุตบอลถ้วยรอบชิงชนะเลิศสัปดาห์หน้าเทนฮากกล่าวกับ MUTV เกิดเรื่องที่หาดูยากสิ่งที่อยากบอกหลังแมนยูเชือดฟูแลมหืดจับ แมนยูไนเต็ดปิดท้ายฤดูกาลนี้ในพรีเมียร์ลีกที่โอลด์แทรฟฟอร์ดด้วยชัยชนะเหนือฟูแลม 2-1 คว้าอันดับ 3 บนตารางได้สำเร็จและนี่คือสิ่งที่แฟนผีทางบ้านอย่างผมอยากจะบอก 1. เรียนตามตรงว่าตอนแรกผมคาดว่าเอริก เทนฮากจะเปลี่ยนทีมแบบยกชุดเนื่องเพราะติดท็อปโฟร์อย่างแน่นอนแล้วแถมมีเกมสำคัญกับแมนซิตี้ในนัดชิงชนะเลิศ FA ครับสยะยิ้มสยดสยองพลางยักคิ้วรออยู่ในวันเสาร์หน้าผู้เล่นตัวหลักที่ห้ามบาดเจ็บอย่างกาเซมิโร บรูโน่ แฟร์นันเดส และมาคัส แรชฟอร์ดควรได้พักเพื่อหลีกเลี่ยงอาการบาดเจ็บ ที่ไหนได้นะครับตอนรายชื่อผู้เล่น 11 ตัวจริงคลอดออกมาปรากฏว่าดาวเตะทั้ง 3 คนนี้กลับได้ลงแบบพร้อมหน้าพร้อมตาโดยไม่เว้นแม้แต่ดาบิด เดเคอาที่ได้รับรางวัลถุงมือทองคำแน่นอนแล้วดีโก้ ดาโลกับไทเลลมาเลเซียได้ลงเล่นเป็นฟูลแบ็กตัวจริงแทนที่อารอน วาน บิสซาก้ากับลุคชอปรากหลังตัวกลางแฮร์รี่แม็กไกวร์ได้กลับมาลงเป็นตัวจริงอีกครั้งคู่กับวิกเตอร์ลินเดเลิฟขณะที่ราเฟล วารานได้พักมิดฟิลด์3ตัวกาเซมิโรกับเฟร็ดลงคู่กันโดยมีบรูโน่ แฟร์นันเดสในตำแหน่งหมายเลข 10 เหมือนเดิมหน้า3ตัวมาคัส แรชฟอร์ดเป็นหัวหอกขนาบข้างด้วยเจดอน ซานโชทางขวาและอเลฮันโด กานาโชทางซ้าย เข้าใจว่าจัดตัวแบบนี้เพราะต้องการอันดับ 3 ของตารางเช่นเดียวกับต้องการความมั่นใจก่อนเผชิญมหันตภัยอย่างแมนซิตี้ใน FA คัพไฟนอล หมายเหตุขณะเดียวกันเป๊ป กวาร์ดิโอล่าล่าจัดตัวสำรองบวกดาวรุ่งลงเล่นในเกมสุดท้ายแบบเต็มพิกัด 2. แม้จะจัดผู้เล่นเกือบเต็มสูบแต่แมนเต็ดกลับพลาดท่าถูกผู้มาเยือนขึ้นนำก่อน จากลูกเตะมุมอีกแล้ว ฤดูกาลนี้ปีศาจแดงมีปัญหากับลูกเตะมุมนะครับเวลาเป็นฝ่ายรับพวกเขาป้องกันลูกเตะมุมได้ไม่ดีพอจนเสียประตูบ่อยครั้งและในทางกลับกันเวลาได้ลูกเตะมุมพวกเขามักจะใช้ประโยชน์จากลูกเตะมุมกระซวกประตูคู่แข่งไม่ค่อยได้จุดนี้อยากให้ลองทาบทามผู้เชี่ยวชาญการเล่นลูกนิ่งระดับเจ้าพ่ออย่างเจมส์ วอร์ดพราวจากทีมที่ตกชั้นอย่างเซาท์แฮมป์ตันดูนะครับ 3. สถานการณ์ของแมนยูไนเต็ดย่ำแย่ลงไปอีกเมื่อดันมาเสียจุดโทษง่ายๆโดยมีต้นเหตุมาจากการจ่ายบอลพลาดของ ของใครคงไม่จำเป็นต้องบอก อย่างไรก็ตามนี่คือจุดเปลี่ยนสำคัญของเกมนี้ เพราะแทนที่จะถูกทิ้งห่างเป็น 2-0 ดาบิด เด เคอาที่มีจุดอ่อนเรื่องเซฟจุดโทษ สามารถป้องกันการยิงของอเล็กซานดาร์ มิสโตวิชเอาไว้ได้เฉยเลย ถือเป็นสิ่งที่หาดูยากนะครับ ต่อเมื่อดูภาพช้าก็พบว่าหัวหอกเซอร์บิเนเตอร์ของฟูแลมสังหารจุดโทษไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เพราะทั้งเบาไปและไม่มุมพอ หากเป็นฝ่ายตามหลัง 2 ประตูบางทีปีศาจแดงอาจหาทางกลับมาจากป่าช้าไม่เจอก็เป็นได้ 4. สำหรับฟอร์มการเล่นโดยรวมของแมนยูไนเต็ดในเกมสุดท้ายของพรีเมียร์ลีกและฤดูกาลนี้ แม้จะไม่เลอเลิศอะไรมากมาย แต่ก็ไม่ได้แย่ ที่สำคัญคือมันเป็นเกมที่สามารถเล่นแบบสบายๆและไม่มีความกดดัน ผลประกอบการถือว่าน่าพอใจ ทีมชุดผสมที่เอริก เทน ฮากจัดลงไปครองบอลบุกได้มากกว่า เช่นเดียวกับหาจังหวะทำลายตาข่ายได้มากกว่า เจดอน ซานโชเมื่อโยกไปอยู่ทางขวาเล่นได้เป็นธรรมชาติมากขึ้น สร้างประโยชน์และดูมีความมั่นใจในการลากเลื้อยหลบหลีกคู่แข่งมากขึ้น มาคัส แรชฟอร์ดมีความอันตรายในตำแหน่งหน้าเป้ามากกว่าอองโตนี่ มาร์ซิยาลอย่างเห็นได้ชัด ขณะที่เจ้าหนูอาร์เจนตินาพอได้ลงเป็นตัวจริงตั้งแต่ต้นเกมแล้ว กลับโชว์ฟอร์มไม่ค่อยออกซะอย่างนั้น วิกเตอร์ ลินเดเลิฟเป็นอีกคนที่เล่นได้ไฉไลเจ้าของสมญามนุษย์น้ำแข็ง ช่วยเกมรับของแมนยูไนเต็ดมีความเหนียวแน่น โดยการเคลียร์ลูกอันตรายได้บ่อยครั้ง พลางเดินเข้าชนและชิงจังหวะสกัดคู่แข่งได้เด็ดขาด แถมวางบอลยาวแม่นยำอีกต่างหาก แต่เจ๋งสุดคือเฟร็ด ดินโยที่วิ่งพล่านพลางเชื่อมเกมให้เกิดความลื่นไหล ว่าแล้วจัดแอสซิสต์คนเดียว 2 ครั้ง เฉพาะอย่างยิ่งจังหวะแทงทะลุให้บรูโน่ แฟร์นันเดสหลุดไปซันโวประตูชัย 5. บทสรุปของแมนยูไนเต็ดในศึกพรีเมียร์ลีกและฤดูกาลนี้ คือการจบสูงถึงอันดับ 3 ของตาราง หลังจากทำให้บรรดาเด็กผีมีอาการเสียวสันหลังเล็กน้อย ตอนพลาดท่าพ่ายแพ้ 2 เกมติดต่อกัน จนถูกพวกพี่ๆไล่บี้ตูดเข้ามา พร้อมทำหน้าโรคจิต รูปแบบการเล่นเป็นทรงและมีความเป็นระบบมากขึ้น เกมรับก็มีความแข็งแกร่งมากขึ้นจนเสียประตูยากมากกว่าเดิม ส่วนเกมรุกจังหวะเข้าทำหลากหลายขึ้นก็จริง แต่ยังไม่ค่อยเฉียบคมสักเท่าไหร่ การจบซีซั่นด้วยอันดับ 3 ของตารางถือว่าสูงกว่าที่คาดเอาไว้ในตอนแรก เพราะก่อนเปิดฤดูกาลผมคิดว่าการติดท็อปโฟร์น่าจะมีความยากลำบากมิใช่น้อย เฉพาะอย่างยิ่งหลังเสียหลักพุ่งชนความปราชัยใน 2 นัดแรก จนหล่นลงไปอมบ๊วยแก้มตุย กระนั้นก็ดีขอเรียนตามตรงว่าหากคิดจะคว้าแชมป์ FA คัพให้สำเร็จอีกรายการ พลางหยุดคู่อริร่วมเมืองไม่ให้ยิ่งใหญ่ระดับทริปเปิลแชมป์บางทีมันอาจจะต้องอาศัยอะไรที่เรียกว่า ปาติ ปาติอะไรนี่แหละ ริวันโดหนุนเนย์มาร์ย้ายร่วมทัพผีซัมเมอร์นี้ริวันโดตำนานนักเตะทีมชาติบราซิลออกโรงเชียร์เนย์มาร์แข้งรุ่นน้องให้ย้ายไปเล่นกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงซัมเมอร์นี้ แข้งวัย 31 ปีตกเป็นข่าวย้ายทีมอย่างหนักในช่วงที่ผ่านมา ทั้งกับปัญหาเรื่องของนิสัยส่วนตัว ฟอร์มการเล่นที่ยังอาจจะพาทีมไปไม่ถึงฝั่งฝันในเวทียุโรป รวมถึงปัญหากับคลียัน เอ็มบัปเป้ที่สื่อพยายามจะเล่นข่าวกันมา ซึ่งทางริวันโดที่เคยค้านตอนที่นักเตะจะย้ายออกจากบาร์เซโลนาแต่ครั้งนี้หนุนให้ย้ายไปอยู่กับปีศาจแดง ผมอยากให้เนย์มาร์ย้ายไปเล่นกับแมนเต็ด ริวาโดกล่าวกับเบ็ดแฟร์ในช่วงไม่กี่วันมานี้มีข่าวลือว่าเนย์มาร์จะเซ็นสัญญากับทีมยักษ์ใหญ่ในพรีเมียร์ลีกหลังจบฤดูกาลซึ่งมันไม่เหมือนกับตอนที่เขาจะย้ายออกจากบาร์เซโลนาไปเปแอสเชผมเห็นด้วยกับการย้ายครั้งนี้ เมื่อปี 2017 ผมไม่คิดว่ามันจะเป็นประโยชน์สำหรับเนย์มาร์ที่จะย้ายไปเล่นในฝรั่งเศส แม้ว่าผมจะเข้าใจเหตุผลของเขา แต่ตอนนี้ผมเชื่อว่าการไปเล่นในพรีเมียร์ลีกกับแมนยูไนเต็ดจะเป็นก้าวที่ยอดเยี่ยมในอาชีพของเขา การได้เล่นในลีกที่ดีที่สุดในโลกในสีเสื้อของสโมสรระดับตำนาน เป็นสิ่งที่เหมาะสมกับนักเตะที่ยอดเยี่ยมอย่างเนย์มาร์ที่ต้องการความท้าทายใหม่ นอกจากนี้ยูไนเต็ดกำลังอยู่ในช่วงฟื้นตัวภายใต้การคุมทีมของเอริก เทน ฮาก ทีมผ่านเข้าเล่นในแชมเปี้ยนลีกได้แชมป์ลีกคัพมาแล้ว ดังนั้นผมจึงเห็นว่าเนย์มาร์มาถึงสโมสรที่มีโครงสร้างมากขึ้นในตอนนี้ และสโมสรที่พร้อมต้อนรับซุปเปอร์สตาร์ที่จะทุ่มเทอย่างมากให้พวกเขา หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ